รถสวยราคาโดนใจกับ Honda City 1.5S ปี 2015 มือเดียวป้ายแดง ออปชั่นล้นๆ ตัวนี้เป็นตัวเจนใหม่แล้วนะครับผม แต่ราคาต้องบอกว่าสุดว้าวครับ ถูกที่สุดในตลาดครับ ไม่มีอีกแล้วครับ 269,000 บาท คุณได้ City โฉมนี้ไปเลยนะครับ สีดำเงาๆเดิมทั้งคันครับ Push Start มีให้นะครับ ระบบช่วงล่าง firm เกียร์ลื่นลื่นนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ พร้อมกับหน้าจอ Android จากโรงงานครับ สวยมากๆครับ คันนี้นะฮะต้องบอกว่าราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆสมาชิก คุณได้โฉมนี้ไปครอบครองเลยนะครับ 269,000 บาทไม่บวก VAT นะครับ ไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ราคานี้เน้นๆนะครับ สนใจจองเพียง 3,000 บาทนะครับ แล้วก็นัดวันรับรถได้เลย รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆสมาชิก ใครอยู่ใกล้มาดูได้ ใครอยู่ไกลต้องรีบนะครับผมพลาดไม่ได้ครับกับโฉมนี้ ในท้องตลาดครับก็ขายกันอยู่ 300,000 ปลายครับ จนถึง 400,000 ต้นครับ City โฉมนี้ขับดีมากๆครับ สนใจครับขอคุณพร้อมครับ 0885845375 ครับ